นี้กันนะคะ ซึ่งก็เป็นเพลงประกอบซีรีส์ 9 Years of You แต่ละปีที่มีเธอด้วย ยกเครดิตทั้งหมดให้ทางช่อง ให้ทาง One Music นะคะ เครดิตพี่ๆ One Music นะคะทุกคน เชอไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> เชอแค่เป็นหนึ่งคนที่ไปร่วมร้องเพลงเฉยๆ ใช่ เนอะวันถ่ายสนุกมาก ใช้เวลาถ่ายไม่นานค่ะ ก็ลองไปหาใครนะคะ ที่จะรวบรวมเราสี่คนเข้ามาได้ <laughs> หรือคนอื่นๆด้วย จริงๆก็คนอื่นๆด้วย ซีรีส์เล่นยากไหม ทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะคะ ว่านับดาวนั้นทำให้ทุกคนได้เห็นเชอในมุมแปลกใหม่ <laughs> ไม่ใช่เห็นเชอในมุมแปลกใหม่ เห็นนับดาวหรือเห็นเชอที่ไม่เคยทำอะไรแปลกๆ ไม่ได้เคยทำอะไรแบบนั้น ได้ทำนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ขนตาปึ้งมาก ใช่ค่ะ เป็นอยากจะป้ายยาแต่ว่า โคชอไม่ใช่ โคชอ ผิดยี่ห้อเฮ้อมันเป็นขนตาที่มีกาวในตัวทุกคน <laughs> ชอบมาก ไปลองหาซื้อกันนะคะ <laughs> จนเวลาไปได้เยอะเลย แล้วก็ขนตาสวยด้วย ปิ้ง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  อันตาน่าติมาก ที่สุด หนูยังแบบ หยุด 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 เราติดตามกันต่อไปนะคะ บอกแล้วว่าค่อนข้างเรื่องราวมันเยอะมาก เราผ่านไปไวมาก ทุกคนต้องเก็บรายละเอียดกันนิดนึง แล้วก็ห้ามพลาดแม้แต่เบรกเดียว เพราะว่าอาจจะเป็นต้นปีกับปลายปีเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> พาโมแอบดูด้วย พาโมอยู่ไหนเหรอ พาโมหนูตั้งอยู่นู่นนะ น้องอยู่นู่น เห็นน้องพาโม มอลลี่ด้วย ให้จ้า จริงๆมีมอลลี่ตัวใหญ่อยู่ตรงนี้ด้วย แต่ว่าเราไม่ได้ ต้องยกน้องมาไหม <laughs> ค่ะ ตอนนี้ มีแค่ใน Years of You นะคะ แล้วก็ล่าสุดก็คือยิ้มง่าย Live Section ทาง YouTube One Music ฝากไปรับฟังกันวันนี้นะคะ เพิ่งปล่อย แล้วก็เดี๋ยว มีสัมภาษณ์ต่างๆออกมาเพียบเลย วันนี้คืนนี้มีแพรวทอล์กกับพี่แอนทองด้วยทุกคน คือทุกคนคิดว่าหนูตั้งเกมไว้แต่หนูไม่ได้แตะเลยนะว่า หนูเสียใจมาก ไม่ได้แตะมันเลยอะ ไม่ค่อยได้เล่นแล้ว คือตั้งไว้แต่ ไม่ได้เล่นเท่าไหร่เลยค่ะ มันขี้เกียจอะทุกคน <laughs> ส่วนใหญ่มันเป็นความขี้เกียจของเชอ ซะมากกว่า เบื้องหลังยิ้มง่ายเราถ่ายกันง่ายมากๆค่ะ เพราะว่าไม่ได้มี อะไรเยอะ แล้วก็ร้องซิง ร้องตามที่เป็นท่อนที่แบ่งไว้อะไรเงี้ย จอยมันฮันใช่แล้ว ไม่ใช่ปัจจอยดีกว่า จอยมอนฮันฮะ ฮาดา ครบรอบ30 ปี <laughs> มีอีกไหมนะ เหมือนจะมีอีก ฮ่าฮ่า นี่อยู่ไหนอ่ะ มีแต่กล่องเหรอตรงนี้ น้องอยู่นี่ ฮ่าฮ่า <laughs> น่าจะมีอยู่3จอยที่เอาไว้ที่นี่ นี่ชาร์จน้องบ้าง <laughs> EP 5มันดีจริงๆทุกคนดูกันนะดูกันนะ <laughs> อย่าเพิ่งทิ้งกันกลางทางนะคะนั่งรถไฟเหาะกันต่อไปก่อนนะ ใครมาขึ้นกลางทางก็ได้นะมาถึงใครมาขึ้นตอนนี้ก็เริ่มดู EP 1แล้วไล่มาก็ได้นะคะ <laughs> มีเยอะจังเพราะว่าวันไหนอยากเล่นจอยไหนก็จะหยิบจอยนั้นมาเล่นค่ะ แต่ยังไม่ได้หยิบออกมาเล่นเลยตั้งทิ้งไว้ นานมากแล้ว เดี๋ยวเชื่อก็จะมี ตัวใหม่มาด้วย เอามาตั้งเพิ่ม ทั้งหมดนี้นะคะหนูก็พูดได้เลยว่าเดี๋ยว <laughs> หนูมีร้านเกมที่หนูสนิทตั้งแต่ ก่อนเข้าวง <laughs> ก็ไลน์ไปบอกพี่เขาว่า หนูอยากได้จอยคอลเลกชันนะคะ หาให้ได้ไหม <laughs> แล้วมันก็จะมา แบบขอบคุณครับ ฝากเนียนๆฝากร้าน 4 Player Shop ของพี่เขาด้วยนะคะ <laughs> เย้ ซื้อก่อนเล่นทีหลัง ก็ค่อนข้างเป็นความจริงอยู่นะ <laughs> Expedition 33หรอ ฮะแพลท้องมาแล้วเหรอยังอ๋อแพลแมกกาซีนโถ <laughs> ไม่มีใครเล่น Play 5เป็นเพื่อนเชอเลยค่ะจอยทั้งหมดนี้เป็นเชอเล่นคนเดียวค่ะ <laughs> แค่หยิบมาเล่นทีละอัน ของสะสม is my ของสะสม you know เขา you know สวิต2เหมือนเขาบอกว่าจะมาศูนย์ไทยจะมาช่วงสิ้นเดือนนี้ใช่ไหม แต่พี่เขาจะส่งมาให้เลย เข้ามาอวด <laughs> แคทเหรออาจจะมีแวะไปนะคะแต่ว่าฝากแคททีเชิ้ตทุกคนไปได้นะคะศูนย์สิริกิติ์ใช่ไหมนะใช่น่าจะใช่นะคะ อ๋อชีแพลมาดูไลฟ์ <laughs> โอเคสวัสดีค่ะฝากเดี๋ยวจบไลฟ์นี้เชอก็จะไปดูแพลแม็กแพลไลฟ์ต่อกันนะคะ ไปรับชมกันได้นะคะ ทางช่องอมรินทร์ทีวีใช่ไหมนะ ใช่ ถูกอันไหนแบตหมดก็หยิบอีกอันมาเล่นถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ทุกคนอย่าเพิ่งให้เชอซื้อเกมใหม่เชอขอลองเพราะว่า เชอที่ดองไว้ยังเล่นไม่หมดเลย หยิบมาดูตอนนี้ตั้งใจ ว่าจะเล่น 3เกมนี้ นี่ทุกคนเห็นไหมความนี่แกะแล้วแต่นี่ค่ะยังไม่แกะออกจากพลาสติกด้วยซ้ำว่าจะเล่น3เกมนี้ ให้จบ สักที เปิดเล่นได้แค่อย่างละชั่วโมงแล้วก็ยังไม่ได้เล่นต่อเลย เอามาตั้งไว้ ยังไม่ได้เล่น ใช่เล่นเกมเขาก่อนดองเกมมากๆทุกคน แคสเกม3เกมใช่ค่ะไม่กริบ ฟึบ ใช่ค่ะฝากมีผลงานของน้องๆBNK เพียบเลยนะคะ ก็ฝาก ผลงานนั่นตอนนี้ออนอยู่ก็มีของออนด้วยใช่ไหม ของเจนก็เพิ่งจบไปไหมนะถ้าจำไม่ผิด ของมิวสิกก็ เพิ่งโผล่ไปทางไทย PBS ใช่ไหมนะถ้าหนูจำไม่ผิดนะ <laughs> ใช่ฝากทุกคนด้วยนะคะฝากผลงานต่างๆแล้วก็ฝากเพลงน้องๆ BNK ต่อไปด้วยนะคะ ลองฝากน้องป๊อปเปอร์ของเราด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ทำงานหนูว่าน้องทำงานดีมากนะเท่าที่เรารู้สึกจากคนข้างนอกและไม่ได้อยู่ในกระบวนการเบื้องหลังแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่า suffer ขนาดไหนแต่ว่า <laughs> หรือแบบต้องไปดิวอะไรเยอะไหมแต่ว่าค่อนข้างน่าจะโอเคเนาะใช่ไหมป๊อปเปอร์ <laughs> สวัสดีเจ้าอิซิรินะจังโอเมเตโตนะ อิซิจัง โอเมเตโต新しいなんかエージェンシーかな <laughs> 新しいค่าย <laughs> หนูไม่รู้ค่ายภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอะไร กัมบาเร มากครับปอปอ สมเป็นแมวใช่สมเป็น น้องรักกับผม สมกับที่ตามกับผมมาเอาจริงๆคือตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมีใครจะทำต่อด้วยแหละจริงๆนะ แต่ว่า ผมก็รู้สึกว่า ผมนั่งคุยไปมาในช่วงหนึ่งแล้วปอปอก็พูดขึ้นมาว่า ปอปออยากลอง ผมก็แบบจริงเปล่า แล้วก็เลยไปคุยกับผู้ใหญ่ต่อ ฝากเป็นกำลังใจให้ปอปอต่อนะคะทุกคนจริงๆป๊อปเปอร์ของเรานั่นเอง ส่วนวันที่ได้ไปรวมตัวกับรุ่นหนึ่งอ่ะคือเชออ่ะ ก็คืออยู่ที่งาน8ปีของ BNK อยู่ใช่ไหม8ปี 48TH แล้วตอนแรกก็นัดกันซะว่าประมาณ3ทุ่มน่าจะไป เป็นไงล่ะหนูตามไป5ทุ่ม เฮ้